สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาปักชำไม้มงคลนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหยิบเงินหยิบทองนะคะ นี่นะคะ มันเป็นไม้มงคลนะคะถ้าใครมีไว้ประจำบ้านก็จะทำให้เอ่อเงินทองไม่ขาดมือนะคะ ตามความเชื่อนะคะ เราจะปักชำเราขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ยังเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ แค่เราเด็ดกิ่งนะคะ เด็ดกิ่งมันปักชำก็ได้แล้วนะคะเอ่อจะ ทำเป็นแบบไม้แขวนแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ไม้แขวนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า ใส่ ขวดนะคะ ขวดแล้วเรามาตัดแล้วก็ทำแบบนี้แขวนได้นะคะ หรือว่าจะทำทำใส่แก้วกาแฟก็ได้นะคะทำได้ง่ายๆ เรามาดูเลยค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์ของเราก็ภาชนะ ภาชนะที่จะปักชำค่ะ วันนี้เราจะปักชำ ใส่ กระถาง แล้วก็แก้วกาแฟนะคะ แล้วก็ ใส่ที่ห้อยแบบนี้นะคะ ค่ะ บางคนจะชำให้มันติดก่อนแล้วค่อยเอ่อเอาไปปลูกอีกทีนึงก็ได้นะคะ เรามาดูดินปลูกของเรานะคะ ดินปลูกของเรามีอะไรบ้าง ดินชำของเรามีอะไรอะไรบ้าง ก็คือดินถุงที่เราซื้อมาค่ะ เราซื้อมานะคะ ดินถุงที่เราซื้อมาแล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ปุ๋ย ถ้าเราจะปลูกเราต้องใส่ปุ๋ยคอกด้วยค่ะ เรามาเริ่มเตรียมดินเลยค่ะ เราก็ดินหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็มะพร้าวสับหนึ่งส่วนนะคะ สับละเอียดหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกครึ่งส่วนนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มเลยค่ะ ดินหนึ่งส่วน ดินถุงเรานี่ก็ได้ค่ะ ผสมก่อน ผสมดินก่อนนะคะ แล้วก็ กาบมะพร้าวสับ อันนี้ไม่มีก็เลยจะใช้ขุยมะพร้าวนะคะ หนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยหมัก นะคะกำมือหนึ่งหรือครึ่งส่วน นะคะ ก็คลุกๆให้เข้ากันเลยค่ะ อันนี้คือเราจะเตรียมดินปลูกนะคะ เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครมี มะพร้าวสับก็เอามาใส่นะคะ เตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็ทีนี้เราก็กระถางนะคะ เราจะปลูก อันนี้เราจะปลูกเลยนะคะ เราจะเอา ต้องมี ฐานนะคะ ฐานทุบนะคะ เอาเอารอง ก้นกระถางนะคะ เพื่อป้องกันแมลงได้ด้วยนะคะ เป็นปุ๋ยได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ประมาณนึงนะคะ กันดินรั่วด้วยแล้วก็เอาดิน เอาดินที่เราผสมค่ะ ใส่เลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าบางคนมีแค่ดินปลูกก็เอาดินปลูกมาปลูกเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่พอขอบตรงนี้ค่ะ เหลือไว้ประมาณ สอง สองสามเซนก็ได้ค่ะ หรือว่าตรงตรงจุดขอบมันตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกกิ่งค่ะ เอากิ่งที่แก่นิดนึงนะคะ แต่ว่ากิ่งอ่อนก็ชำได้อยู่นะคะ เลือกมาเลย อันนี้จะติดง่ายค่ะ ทำง่ายติดง่าย เด็ดมาเลยบางคนก็จะใช้มีดเด็ดก็ได้นะคะ หยิบเงินหยิบทองนี้มันเป็นไม้ที่ชอบแดดลำไรนะคะ ถ้าถูกแดดมากก็จะไม่ดีเท่าไหร่นะคะแต่ออกแดดได้อยู่ ถ้าโดนแดดก็เหมือนกับตัวนี้นะคะถ้าโดนแดดก็จะออกเป็นสีแดงๆนะคะนิดนึงนะคะ อยู่ในร่มก็จะเป็นเขียวออกเหลืองๆนะคะแล้วเราก็รูลงไปนะคะเอาใส่ตรงกลางเพราะว่าเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็จะแตก นะคะ แตกต้น นะคะ เราก็สี่ห้าต้น นะคะก็เด็ดตรงข้างล่างมันออก นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เอา ขุยมะพร้าวโรยอีกรอบนึงนะคะเพื่อว่า เดี๋ยวค่อยรดน้ำนะคะ เออปลูกปลูกใส่กาแฟก็ได้ค่ะชำก่อนเป็นการชำก่อนชำก่อนนี้ใช้ดินธรรมดาก็ได้ค่ะ นะคะก็ดินถุงเราชำเลยก็ได้ค่ะมันมันติดง่ายอยู่นะคะ ชำแล้วค่อยปลูกอีกทีนึงนะคะบางทีเรายังไม่มีกระถางเราจะชำไว้ก่อนให้มันติดก่อนแล้วค่อยปลูกก็ได้นะคะแล้วก็เลือกกิ่งเลย สักสองกิ่งก็ได้ ก็ยาวก็ประมาณคืบ คืบมือหนึ่งก็ได้ค่ะ นี่นะคะค่ะ ก็กด กดตรงข้างมันค่ะ กดตรงข้างลงนะคะให้มันถ้าเราจะชำก็กดให้มันแน่นๆหน่อยเป็นอันเสร็จค่ะนี่นะคะ ตัวนี้ก็คือเอามาปลูกแค่สองสามกิ่งแล้วมันก็จะแตก ต้นนะคะ เป็นพุ่มอย่างนี้นะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ แล้วก็รดน้ำค่ะรดน้ำแล้วก็ไปเก็บประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์รากมันก็จะงอกแล้วล่ะค่ะเราก็ไปเก็บไว้ในที่ร่มก่อนนะคะช่วงแรกนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาไปห้อยในที่ที่มีแสงแดดรำไรนะคะถูกแดดเยอะมันก็จะไม่ดีนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำรดค่ะรดให้ชุ่มนะคะจนน้ำมันลงข้างล่างเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะไปไว้ในที่ร่มนะคะ ประมาณ สองอาทิตย์ก็ติดแล้วค่ะ ติดแล้วเราจะสังเกตก็คือว่า ใบมันจะไม่เหี่ยวนะคะ แล้วก็มันก็ จะมี เป็นรากออกรากนะคะ ค่ะ ลองทำดูค่ะ ง่ายๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ